ลูกดอกจรวด ตอนที่สิบสอง บทประพันธ์ของสิงขอน ไก่ป่ายามแล้งนั้นไม่ผิดคนเท่าไหร่ อาหารมีจำกัดจำเขี่ยเหลือเกินซึ่งก็มีเพียงขุยไม้ไผ่เท่านั้นที่ประทังความหิวไปได้บ้าง เจ้าต้องขนสวยกำลังจิกขุยไผ่เพลินและมันคิดว่า จะพาฝูงของมันกลับมากินที่นี่ให้ได้ในวันต่อไปเพราะยังมีขุยไผ่อีกมาก การเป็นจ่าฝูงมาพบแหล่งอาหารอันค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนี้หมายถึงไก่ตัวเมียไม่หนีอีกแล้วเวลามันต้องการผสมพันธุ์เพราะไก่ป่านั้นมีเพียงกิน บี้ขี้นอนเท่านั้น เปรี้ยง เจ้าต้องขนสวยปางกระด้างจากยอดไผ่ทันทีขุยไผ่ยามแล้งติดปากมันอยู่มันตกถึงพื้นดินดิ้นปัดปัดเลือดสาดกระจายหมดโอกาสพาลูกฝูงมากินขุยไผ่ที่พบโดยบังเอิญอีกต่อไปหมดโอกาสที่จะเอาใจไก่ตัวเมียและโอกาสอื่นไปแล้วอย่างสิ้นเชิง ชายชราดีใจสุดขีดที่เย็นนี้มีไก่ป่าตัวเขื่องต้มขามุเผาพริกแห้งขยี้โรยหน้าหม้อแกง หุงข้าวไร่หอมฉุยอุ่นๆร้อนๆสดโฮกฮือ น้ำต้มไก่เสียงดังสนั่นเนื้อตรงขาอุยกะให้ลูกสาววัยรุ่นเพราะต้องการให้ผิวพรรณสวย บุญอยู่กะในใจคว้าไก่ป่าได้เพ่นกลับบ้านเมื่อเวลาตะวันกำลังลับเหลี่ยมดอยและความมืดแผ่ปีกปกคลุมไปทั่ว ในป่าดงดอยนั้นยามเย็นแล้วจะมืดลงรวดเร็วเพราะมีขุนเขาบดบังแสงอาทิตย์และความหนาวเย็นจะแผ่รวดเร็วเช่นเดียวกัน หยุดนะเสียงแปลงเหี้ยมเฉียบดังขึ้นเมื่อบนอยู่เหยียบธรณีประตูเอ๊ะอะไรกันนี่ตกใจสุดขีดปล่อยไก่ป่าร่วงหล่นตรงนั้นเมื่อสายตามองเข้าไปในบ้านเห็นคำใสเมียคู่ทุกข์คู่ยากกับบุญหลั่นลูกสาววัยสิบสี่หยกหยกถูกกลุ่มคนในเครื่องแบบทหารป่าจำนวนนับสิบใช้ปืนจี้อยู่ สูทำไม่อยากตายไปกับพวกเขาเดี๋ยวนี้ มันคนที่ยืนตาพองโตบอกเสียงแปลงด้วยสำเนียงไทยใหญ่พวกเองเป็นใครไม่ต้องถามเอาไม่ถามแล้วจะรู้อะไรเล่า สูอยากตายหรือไงวะ พ่อช่วยบุญหลานด้วยพวกมันสาวรุ่นกระเตาะร้องลั่นเมื่อมีมือล้วงมาบีบอกโอมน้อยๆหลายมืออย่างกักขระทางเบื้องหลัง ไอสัตว์ปล่อยลูกข้าเดี๋ยวนี้นะ <laughs> พวกมันหันไปหัวเราะต่อกระซิกแต่ไม่ยอมพูดอะไรนั่นเท่ากับบอกให้บุญอยู่รู้ว่าภัยร้ายแรงกล้ำกลายแล้ว พี่อยู่หนีไปพวกมันไม่ปล่อยเราแน่คำใสบอกเสียงรัวดิ้นยึกยักแต่ไม่มีวันหลุดไปไหนได้ พวกเอ็งปล่อยลูกเมียข้าสิปล่อยเลอะในแน่เปรี้ยงอ้อย คำใสแม่ ฆ่ามันให้หมด บุญหลั่นผวาเข้ามาอย่างได้จังหวะหวังที่จะเข้าไปหาผู้เป็นแม่เปรี้ยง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  ร่างของสาวรุ่นกระเตาะแอนระแนะแล้วล้มลงกับพื้นเลือดสาดบุญอยู่นั้นกลับล้มลงไปก่อนเพราะเท้าสะดุดเอากับธรณีประตูจึงรอดพ้นวิถีกระสุนที่พวกทหารป่าสาดใส่อย่างหวุดหวิดบังเอิญที่สุดที่พวกมันชนกันล้มลงตอนที่ชุลมุนเสียงปืนจึงหยุดเพราะมันกลัวยิงโดนพวกเดียวกันเวลาแค่เสี้ยววินาทียาวนานพอที่จะให้บุญอยู่เพ่นออกจากบ้านตนเองเร็วฆ่ามันเปรี้ยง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 กระสุนระเบิดรัวถี่ยิบตามหลังปรากฏว่าบุญอยู่ซึ่งแม้จะมีวัยหกสิบแล้วแต่ก็ยังแข็งแรงวิ่งลงดอยหายลับไปกับต้นไม้ใหญ่ ทิ้งทั้งร่างปราศจากวิญญาณของลูกเมียและไก่ป่าตัวเขื่องไว้ที่บ้านตนเองและต้องหนีตายกระเซาะกระเซิงอย่างไม่รู้จุดหมาย เสียงปืนดังไล่หลังถี่ยิบ หลายวันมาแล้วต้องประทังชีวิตด้วยผลไม้ป่าและยอดไม้บางอย่าง กรามสองข้างของชายชราวัยหกสิบบดกันเป็นสันโนนเมื่อเล่าเหตุการณ์จบลง ผมจะตามล่าพวกมันให้ได้อายุผมไม่เป็นอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นที่ผมบอกกับรองหมวดเมื่อกี้ว่าจะอยู่อีกสักระยะและจะตามพวกเขาไปก็เพื่อแก้แค้นนี่แหละครับ มันเป็นพวกไหนกันลุงรู้ไหม ไม่ทราบแต่เป็นพวกทหารป่าอย่างแน่นอน เอาละตอนนี้ใกล้ค่ำแล้วเรามุ่งหน้าไปขุนยวมกันเถอะเดินไปคุยกันไปนะครับเดี๋ยวก่อนรองหมวดไปไงมาไงแล้วทำไมต้องไปขุนยวมกับผมด้วย เออเรื่องมันยาวเอาแบบนี้บอกแบบรวบรัดผมกับพี่เมียแล้วก็ฝรั่งต้องการพบลุงเพื่อพาไปทวงหยกแก้วที่เจ้าฟ้าสอยดาวปล้นของลุงไปเมื่อสิบแปดปีก่อนโน้นอะไรกันนี่บุญอยู่ทำท่าตกใจไม่น้อยในสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าสิงขอนจะพูดแบบนั้น เราเดินกันไปแล้วก็คุยกันไปลุงอยู่จะรู้เองว่าผมมาที่เนี่ยทำไมแต่บอกก่อนว่าถ้าได้หยกแก้วของลุงอยู่อันนั้นคืนฝรั่งมันจะซื้อเอาเป็นร้อยร้อยล้านแล้วลุงจะเอาเงินนั้นจ้างคนจ้างมือปืนหรือว่าซื้ออาวุธเพื่อแก้แค้นไงล่ะครับ ชายชราเบิกตากว้าง ลุงอยู่ก็รู้นี่ครับพวกมันเป็นทหารป่ามีกำลังมากมายอาวุธดีๆทั้งนั้นขืนเรามีแต่ตัวแบบนี้สู้พวกมันได้ไงเราต้องมีเงินมีคนและก็มีอาวุธสิครับงานแก้แค้นของลุง ถึงจะสำเร็จผลเชื่อผมสิ ฮึผมเชื่อรองหมวดแต่ มีอะไรอีกล่ะหยกแก้วอันนั้นผมก็ปล้นเข้ามาอีกเหมือนกัน สิงขอนเกือบจะชะงักเท้าแต่ก็รีบเดินต่อไปเรื่อยๆ เรื่องนั้นไม่สำคัญเพียงให้รู้ว่ามันเคยเป็นของลุงอยู่มาก่อนเราทวงคืนจากเจ้าฟ้าสอยดาวได้โดยง่าย รองหมวดก็รู้นี่ครับว่าเจ้าฟ้าสอยดาวอยู่เชียงตุงแล้วมีกำลังคนมากมายอาวุธก็ดีเราจะไปทวงได้ยังไงกัน เรามีฝรั่งหนุนหลังอยู่นะครับ ชายชราไม่ค่อยจะมั่นใจอะไรนักแต่ก็เชื่อในตัวของสิงขอนเพราะความเป็นตชดเก่านั่นเอง จากนั้นสิงขอนได้เล่าเรื่องราวคร่าวๆที่เขาต้องติดตามคณะของแม่เลี้ยงไม้มาด้วยสาเหตุของความจำเป็นที่อยากจะทราบว่าใครเป็นคนยิงจรวดถล่มเมียและพ่อเมีย เมื่อสืบสาวเท่าไหร่ไม่รู้เรื่องก็จำต้องหนีกลับขุนยวมพาบุญอยู่กลับไปพบกับสันทัดที่นั่นต่อไป ลุงอยู่พอจะเข้าใจหรือยังครับฮือแบบนี้เท่ากับผมและรองหมวดตกที่นั่งลำบากเหมือนกันครับงั้นชีวิตนี้ผมขอติดตามรองหมวดไปถึงไหนถึงกันผมน่ะหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ด้วยความยินดีครับลุงอยู่แต่อย่าเรียกติดตามเลยเราเดินไปในเส้นทางชีวิตเดียวกันเพราะมีความข้างแค้นสมอกคล้ายๆกันครับผมมันคนใช้แต่ร่างกายใช้สมองไม่ค่อยเป็นขออาศัยรองหมวดด้านความคิดความอ่านก็แล้วกันได้เลยครับ ทั้งคู่ต่างก็เงียบงันกันไปแต่ก็เดินไปด้วยกันโดยสิงขอนเป็นคนนำหน้ามุ่งขึ้นเหนือเลาะเลียบฝั่งสารวินขึ้นไปเรื่อยๆถึงแม่ลาน้อยก็จะเดินตัดป่าสู่ขุนยวมกันต่อไป ฉับพลันเสียงร้องไห้ดังอยู่เบื้องหน้าเป็นเสียงผู้หญิงทั้งคู่ชะงักเท้าเพ่งสายตาไปทางเสียงซึ่งเยื้องไปข้างหน้าทางซ้ายมือบุญอยู่สะกิดสิงขอนชี้มือไปทางเสียงชายชราหน้าเติ่นเอียงหน้าเข้ามากระซิบกระซาบ เสียงผู้หญิงแบบนี้และก็โพลเพลแบบนี้ผมว่าไม่ผีนางไม้ตะเคียนก็ผีป่าผีโป่งแน่ๆลุงมั่นใจได้ยังไงคนเฒ่าคนแก่บอกว่าอย่างนั้นนะ แล้วกลัวไหมไอ้เรื่องกลัวนะไม่กลัวหรอกอายุป่านนี้แล้วแต่ว่าแต่อะไรเหรอครับ ผีสางอย่าไปใกล้ดีกว่าแต่ผมอยากพูดจากับผีดูครับลองหมวดพูดเป็นเล่นหน้าชายชราผงะถอยตาเบิกโพลง สิงขอนไม่อธิบายอะไรอีกคงย่องเงียบกริบไปทางเสียงนั้นบนอยู่จำต้องตามเพราะรู้สึกหวั่นหวิวอย่างไรบอกไม่ถูกจะฉีกตัวหนีไปคงไม่ได้แน่ ท่านพี่สวยเมืองถ้าวิญญาณมีจริงขอท่านพี่ปรากฏตัวให้เรือนคำเห็นสักครั้งเถอะเรือนคำคิดถึงท่านพี่ตลอดเวลาและกลัววิญญาณของท่านพี่จะอดอดอยากอยากบอกมาสิคะต้องการอะไรเรือนคำจะถวายทานไปให้ ร่างนั้นก้มหน้าร้องไห้น้ำตาเช็ดผ้าสิ้นและเสียงสะเอื้อนดังก้องเพราะคิดว่าออกมาห่างจากเรือนแพมากแล้วไม่มีใครรู้เห็นจึงระบายความคิดถึงเต็มสตรีม ท่านพี่เวลานี้เรือนคำพบชายคนหนึ่งมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆท่านพี่นิสัยใจคอก็ดีอย่างท่านพี่เรือนคำเคารพนับถือเขาเพียงแต่ไม่ทราบว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเท่านั้นขอท่านพี่ชี้แนะด้วย กลิ่นธูปคลักคลุ้งเมื่อลมพัดหวนกลับจากที่เจ้านางเรือนคำจุดบูชาวิญญาณคู่มั่นกลางป่านั่นเอง วันก่อนเรือนคำจะจมน้ำเขาคนนั้นก็ได้ช่วยชีวิตเรือนคำเรือนคำเปลี่ยนหนี้ชีวิตเขาจะให้เรือนคำทำยังไงดี สิงขอนตัดสินใจก้าวเข้าไปตามด้วยบุญอยู่ อุ๊ยท่านพี่ผวาลุกขึ้นเมื่อเห็นว่าเป็นใครถึงกับหน้าเจือน ขอโทษคุณนั่นเองเรือนคำเพ้อไป บุญอยู่เบิกตากว้างใจเต้นตึกตักสะกิดสิงขอนทันทีนางไม้จริงๆร้องหมวดเปิดเถอะ ใครคะคุณ ลุงอยู่นี่เจ้านางเรือนคำที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ไงหาชายชราแปลกใจถึงกับผงะถอยไปนิดนึงสีหน้าท่าทางเปลี่ยนไปอีกแบบ เจ้านางครับนี่ลุงบุญอยู่พ่อเพื่อนผมเองอยู่ที่บ้านดอยเมฆคณินลูกเมียถูกคนร้ายฆ่าตายหมดลุงแกหมดที่พึ่งพิงจึงมาขออยู่กับผม อ๋อสวัสดีจ้าลุงเรือนคำไหว้ทันทีอย่างนอบน้อมสวัสดีบุญอยู่รับไหว้แบบเก้ๆกังๆเพราะเกิดมาก็ไม่เคยมีใครมาไหว้สักครั้ง เออนี่คุณพวกเราตามหาตั้งเกือบวันไปไหนมาเหรอ ผมสำรวจป่าแถบนี้ครับ แล้วทำไมไม่ชวนเรือนคำกับคุณนันไปด้วย เจ้านางกับคุณนันขึ้นฝั่งพม่าเพื่อทำธุรกิจเรื่องไม้ผมก็เลยไม่กล้าชวนเออเมื่อกี้คุณคงได้ยินเรื่องที่เรือนคำพูดหมดแล้วสินะ ขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจจะฟังพอดีเดินผ่านมาลุงอยู่อย่าคิดว่าเป็นนางไม้มาพิริพิไรแถวๆนี้ก็จึงย่องเข้ามา ไม่เป็นไรค่ะเรือนคำหมดที่พึ่งทางใจเมื่อมีโอกาสเรือนคำก็จะบนบานวิญญาณท่านพี่สวยเมืองแบบนี้ทุกครั้งทำให้ใจสบายขึ้น ผมสงสารเจ้านางเหลือเกินคือว่าเขาเกือบจะตัดสินใจพูดเรื่องราวของเขากับสวยเมืองให้ฟังแต่ชะงักคำพูดเสียบอกสั้นๆผมยินดีเป็นเพื่อนเจ้านางครับเลยคะดีจังเลยเรือนคำอยากมีเพื่อนนิสัยเหมือนท่านพี่สวยเมือง สีหน้าสวยเรียบนั้นแสดงความดีใจจนออกนอกหน้า ตกลงกลับแพนะคะจะมืดแล้ว ชายหนุ่มหันกวับไปทางชายชราทันที ลุงอยู่เอายังไงดีครับ เอารองหมวดว่าผมบอกแล้วไงรองหมวดไปที่ไหนผมไปที่นั่นด้วย เออเจ้านางครับผมขออนุญาตพาลุงบุญอยู่ขึ้นแพอีกคน ตามสบายเลยคุณลุงตามสบายนะ ที่ทางบนแพมีเยอะแยะเสบียงอาหารก็มากมายไม่ต้องเกรงใจเรือนคำถือเป็นคนของเรือนคำเลยก็แล้วกัน ขอบคุณครับ กลายเป็นกลับแพเสียทั้งเท่าที่ตั้งเข็มจะไปขุนยวม ลุงอยู่สิงขอนหันมากระซิบผมขัดใจใครไม่เป็นด้วยเราล้อลองแผกับพวกเขาสักวันสองวันดีไหมเพื่อจะได้ข่าวคราวอะไรมั่งกดดีครับ ลุงอยู่รำคาญไหมล่ะที่ต้องไปรวมกับคนที่ไม่รู้จักมักจีไม่หรอกผมว่าดีเหมือนกันเอาอย่างคำโบราณว่าอยากรู้เรื่องราวของคนก็ต้องอยู่กับคน เมื่อขึ้นไปบนแพที่ดานนั้นปราดเข้ามาทำท่าจะโผล่เข้ามาทำอะไรสักอย่างอันเป็นสัญลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ออกที่แสดงออกถึงความรักพอเห็นคนแปลกหน้าเป็นชายชราตามมาด้วยหล่อนก็ชะงักกึกถึงกระนั้นก็ยังกอดแขนเขาไว้แน่น คนนี้ใจดำที่สุดเลยปล่อยให้นางเดินบุกป่าฝ่าดงโดยไม่มีใครคอยช่วยเหลือเวลาหนามในเกาะเกี่ยว ไอ้ดอนล่ะครับ ดอนมันก็ take care เจ้านางนอนนันนี่สิแย่เลย ลงส้นบนแพเสียงดังเกิงเกิงราวกับเด็กเจ็ดแปดขวบที่ถูกขัดใจ ผมไม่ค่อยสบายเลยแอบไปนอนงีบใต้ต้นไม้ข้างฝั่งตาละวินพอดีหลับเพลินไปหน่อยลุงอยู่พ่อเพื่อนเก่าของผมเดินป่าผ่านมาก็เลยปลุกไม่งั้นคงยังไม่ตื่น พี่จ่าโดนผีป่าอำเจ้าดอนโพล่งเสียงดังหน้าตาลอกแลก คุณโดนผีอำเหรอถึงต้องมีคนปลุก ธิดานั้นตาลอกแลกตามเจ้าจอมกะล่อนอีกคน อย่าเชื่อไอ้นั่นเลยคุณนั้นลุงอยู่นี่คุณนั้นผู้จัดการบริษัทโรงไม้ที่ขุนยวมซึ่งผมทำงานอยู่ ผมขอสวัสดีครับลุงอยู่ไม่ต้องขอสวัสดีไปเลย เจ้าดอนสอดอีกคราวนี้ต้องขยับออกห่างเพราะสิงขอนขยับอวัยวะที่ใช้เดินและเกรงกำลังสุดเหยียดคงกินมันยากเพราะมันไวยิ่งกว่าลิงเสียอีก ลุงเป็นอะไรแก่คุณเขาเหรอ ชายชราอดที่จะทึ่งไม่น้อยผู้หญิงขนาดเจ้านางไทยใหญ่และผู้จัดการบริษัททำไม้ก็ยังให้ความยำเกรงกับสิงขอนเลยเกิดความมั่นใจขึ้นไม่น้อย เป็นพ่อเพื่อนคุณครับ เรียกตามน้ำหมับเข้าให้อย่างผ่านโลกมามาก ลุงอยู่เป็นพ่อไอ้หยางเพื่อนผมครับตอนนี้มันตายไปแล้วผมอยากเคารพนับถือลุงอยู่เหมือนพ่อผมคนหนึ่งสมัยก่อนผมเคยไปพึ่งพิงและตอนนี้ลุงอยู่ไร้ที่พักพิงจึงชวนแกมาพักกับผมครับคุณนั้น ได้เลยลุงคุณเขานับถือลุงยังไงฉันก็นับถือลุงแบบนั้นกลับขุนยวมเมื่อไหร่ลุงไปทำงานที่บริษัทฉันได้เลย สิงขอนแอบพอใจไม่น้อยที่เขาสร้างเกราะกำบังให้บุญอยู่เป็นอย่างดี นาทีนั้นธิดานันยื้อแย่งสิงขอนไปจากทุกคนโดยอ้างว่าให้ไปเป็นกาดในการอาบน้ำซึ่งชีวิตบนแพนั้นต้องอาบน้ำข้างๆแพหรือหัวแพถ้าผู้ชายไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นผู้หญิงต้องมีกาดคอยกันสายตาคนบนแพด้วยกัน เจ้านางขอตัวเข้าไปในเพิงพักท้ายแพซึ่งเปรียบเสมือนห้องพักนั่นเอง ที่แห่งนั้นจึงเหลือเจ้าดอนกับบุญอยู่เพียงสองคนเท่านั้น ลุงทำไมลุงหน้าเหมือนไอ้บุญยังจังเลยเจ้าดอนรีบเอ่ยถามพาซื่อไอ้บุญยังหน้าเหมือนข้าสิวะก็มันเป็นลูกข้าเหรอเออที่แท้เป็นพ่อไอ้บุญยังตอนนี้มันเป็นผีตายโหงไปแล้วเสือกดูดเลือดคนด้วยผมเผามันเมื่อปีกลาย เอ็งเรียกลูกข้าให้เพราะพริ้งกว่านี้หน่อยเถอะวะคนไทยเราเขาให้เกียรติคนที่ตายไปแล้ว บุญอยู่สายหน้าเด็กสมัยนี้ไม่มีสัมมาคารวะเอาซะเลย ก็เด็กสมัยนี้มันมีเงินนะสิครับเอ็งมีเท่าไรกันวะกี่พันกี่หมื่น สิบกว่าล้านเนี่ยพอจะเอาเงินตบหน้าใครต่อใครหรือกระดิกนิ้วเรียกใครมาเป็นขี้ข้าได้ไหมล่ะลุง ถ้ามีจริงมันก็ได้ถ้ามีไม่จริงขืนไปทำก็เข้าคุก <laughs> วันหลังลุงถามพี่จ่าดูนะครับว่าผมมีเงินสิบกว่าล้านจริงไหม ชายชราไม่อยากจะโต้เถียงอะไรกับเด็กรุ่นหลานซึ่งปากสามหาวแบบนี้จึงเลี่ยงไปถามเรื่องอื่นเอ็งมาทำไมกับคนพวกนี้ ที่ปรึกษาแปลว่าอะไร ก็ที่ปรึกษาของเจ้านางไงครับลุงเจ้านางจะทำอะไรก็ต้องปรึกษาผมก่อนทั้งหมด บุญอยู่มองเจ้าจอมกระล่อนหัวจดเท้าบังเอิญมันนั่งคุยจึงมองได้อย่างรวดเร็วสรุปเบาๆเจ้านางคิดผิดหรือเปล่านี่ คิดผิดยังไง มันถามเสียงดังสีหน้าไม่พอใจออกมาในทันที ไม่มีอะไรคิดผิดที่ล่องแพยามหน้าเนี้ยเพราะหินเกาะหินแกงโผล่มากมายน่าจะ เท่าแก่เขามะพร้าวหมูสีดูดีๆวอกนักบ่อนน้อย มันลอกกลอนเมืองเหนือซึ่งแปลว่าเท่าแก่แบบนี้ดูดีๆแล้วกระล่อนเป็นไฟไม่น้อยเลย บุญอยู่เฉยเสียทั้งที่เข้าใจกลอนคำเมืองนั้นดี โป๊กโอ้ย เมื่อมันด่าคนเฒ่าอย่างเจ็บแสบเสร็จด้วยโวหารกลับต้องร้องออกมาเมื่อมีเสียงดังคล้ายโดนเคาะศีรษะมันเองขมำไปนิดนึงแล้วทำตาขุ่นขวาง หลงแขกหัวผมทำไม เฮ้ยข้าอยู่ไกลเองตั้งวาถ้าข้าเขกก็ต้องขยับตัวสิวะอยู่กันแค่สองคนลงไม่เขกแล้วใครจะเขกจะไปรู้เหรอข้าไม่ได้เขกก็แล้วกันน่า ระวังนะมันชี้หน้าแพสองลำเนี่ยมีมือปืนรับจ้างมาด้วยเพียบผมจ้างมันแค่สี่ห้าพันลุงตายโหงตามไอ้บุญยังไปทันทีจะบอกให้ถ้าเล่นบ้าๆแบบนี้อีกละก็ป๊อกโอ้ยอยากตายหรือไงเจ้าจอมกระล่อนด่าขรมคราวนี้หนักหน่อยถึงกับตัวเอียงมันลูบมะกรูดที่โผล่ขึ้นกลางศีรษะด้วยดวงตาที่เบิกโพลงโกรธจัดหน้าแดงเถือก บุญอยู่เองเพิ่งรู้ว่าบนแพนี้มีสิ่งที่เกินคิดไปแล้วตัวเขาเองเป็นคนมีคาถาอาคมอยู่บ้างและรู้เรื่องลี้ลับพงไพรพอควรจึงหน้าตื่นหันไปบอกเจ้าดอนด้วยความหวังดี เอ็งรีบขอขมาข้าซะไม่งั้นเอ็งจะโดนอ้วมแน่อ๋อนี่ขู่เข็นผมอย่างนั้นเหรออยู่ที่นี่นะอย่าไปไหนมันกลับเข้าใจผิดคิดว่าชายชราข่มขู่จึงลุกพรวดพราดไปตามสวยมาคิดบัญชีเพราะเวลานี้มันถือว่ามันมีเงินจะฆ่าจะแกงใครจ้างวานเพียงไม่กี่พันสำหรับคนไม่สำคัญเท่าไหร่ก็ดับดิ้นไปตรงหน้ามาแล้วและมันก็เคยตกลงกับสวยมือปืนรับจ้างไว้แล้วในเรื่องนี้ ทว่าโครม มันกลับล้มวัดพื้นแพเสียคล้ายกับสะดุดอะไรเข้าทั้งทั้งที่แพตรงนั้นก็ราบเรียบพอสมควร ยัดกระแม่ง อะไรเหรอดอนเสียงสดใสมาก่อนตามด้วยเรือร่างที่อยู่ในชุดสาวไทยใหญ่รัดรูปตรงตะโพกงามเกล้ามวยผมทัดด้วยดอกเอื้องคำหอมกรุ่นเข้ามา เจ้าจอมกระล่อนรีบลุกขึ้นวางฟอร์มใหม่ทันทีไม่มีอะไรครับเจ้านางผมเพียงออกกำลังดันพื้นให้ลุงอยู่ดูเท่านั้นได้เวลาอาหารค่ำแล้วใช่ไหมครับจ้าแล้วลุงนันแกคุณสิงขอนล่ะ สองคนนั่นคงปล้ำกันในน้ำเพลินผมว่าอย่าห่วงเลยเจ้านางดื่มไปพังๆเถอะครับอุ๊ยหล่อนหน้าแดงก้มหน้างุดงุดทันทีงั้นเรียกคนของเรียนคำเสิร์ฟเครื่องดื่มก่อนลุงเชิญที่กลางแพเถอะค่ะ หล่อนผายมือไปที่กลางแพ ที่นั่นเป็นโต๊ะอาหารไกลๆโดยมีไม้กระดานตอกเป็นผืนใหญ่ขนาดเนื้อที่สองตารางเมตรกว่าๆวางสำรับกับข้าวหรือแก้วน้ำได้สบายไม่มีการล้มแถมมีเสื่อปูเป็นมาตรฐานอย่างดี ชายชรารีบบอกนอบน้อมผมขอไม่ร่วมขันโตกขอเพียงได้ข้าวปั้นหนึ่งกับเนื้อเค็มชิ้นเล็กๆก็พอเพียงแล้วล่ะครับ ไม่ได้นะลุงลุงต้องร่วมขบวนขันโตกกับเรือนคำและก็พวกเราขืนลุงทำแบบนี้ลองหมดของลุงว่าเรือนคำตายเลย เรือนคำเปลี่ยนสรรพนามเขาคนนั้นตามบุญอยู่ได้อย่างพอเหมาะพอเจาะ ผมคนป่าคนดอยแล้วก็แก่แล้วขอตัวเธอครับเจ้านาง ลุงอยู่เจ้าดอนสอดเสียงดังนี่เจ้านางให้เกียรตินะอย่าดื้อรั้นสินี่แหละนะที่เขาว่ายิ่งแก่ยิ่งดื้อกว่าเด็ก ดอนอย่าว่าลุงอยู่แบบนั้นทีจ้าลุงไปนั่งจิบอะไรรอลองหมวดของลุงกับคุณนานครับ ชายชราซึ่งเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อนรีบลุกตามเพราะรู้ดีว่าลงแบบนี้แล้วขัดขืนหรือบ่ายเบี่ยงไม่เกิดผลดีกับตัวเองแน่ เจ้านางเรือนคำนั่งเด่นเป็นสง่าท่ามกลางแสงเทียนที่ปักบนแท่นเชิงเทียนทั้งสี่มุมหล่อนสวยน่ารักจริงๆบุญอยู่สำรวมอย่างคนอายุมากรับวิสกี้มาถือพร้อมทั้งยกมือไหว้ก่อนส่วนเจ้าจอมกะล่อนนั้นมันทำหน้าที่เป็นคนชงเหล้า จากนั้นคนของเรือนคำจากแพหลังเริ่มลำเลียงสำรับกับข้าวมายังแพหน้า อันดับแรกเป็นของแกล้มเหล้าโดยตรงทอดกรอบเหลืองน่ากินอยู่บนจานขนาดใหญ่ เชิญทีคะลุงโยนกเขาเปล้าทอดกระดูกกรอบกรอบหยิบเอาไปตัวหนึ่งเลยครับครับ ชายชรายิ่งเกรงใจเจ้านางผู้อ่อนหวานอัธยาศัยดีหนักเข้าไปอีกหยิบนกเขาเปล้าทอดมาถือแล้วดื่มวิสกี้ผสมน้ำโซดาไม่มีน้ำแข็งแต่เย็นเจี๊ยบเพราะแช่โซดาในน้ำสารวินดื่มอักอักจนหมดแก้วแล้วก็ส่งนกทอดเข้าปากเคี้ยวเสียงดังกรุบกรุบ อร่อยไหมลุงครับเจ้านาง ดอนชงให้ลุงอยู่อีกสิจ๊ะหรือจะเอาเพียวๆคะลุงเพียวดีกว่าผมขออีกแก้วเดียวเท่านั้นก็พอครับ คนที่มันคุยโอว่าเป็นที่ปรึกษาเจ้านางเรือนคำจัดแจงรินวิสกี้เพียวๆครึ่งแก้วแล้วนำมาส่งให้กับมือ ลุงอยู่ดื่มแค่นี้ละก็พอได้มากกว่านี้ความนะดอนเตือนฮือชายชรากระดกแก้วเหล้าเข้าปากจนหมดไม่ผิดล่อสามสิบห้าดีกรีนั่นเป็นความเคยชินของคนชนบทจะมาผสมนอดผสมนี่ให้เจือจางเป็นไม่มีกระเพาะร้อนชาเลือดลมเดินสะดวกยิ่งขึ้น หลายวันมาแล้วข้าวไม่ตกท้องเพราะหนีตายสุดชีวิตมีเพียงผลไม้ป่าประทังชีวิตบุญอยู่เมาอย่างรวดเร็วแต่ก็ครองสติอยู่ได้เพราะรู้ตัวเสมอว่าอยู่ต่อหน้าเจ้านางไทยใหญ่ถ้าเป็นเมืองไทยก็องค์หญิงลูกเจ้าราชบุตรเมืองไหนสักแห่ง ลุงตามมาอยู่กับรองหมวดโดยเฉพาะหรือคะ ไม่หรอกครับผมมาเจอรองหมวดโดยบังเอิญเท่านั้น ก็เลยสมัครใจอยู่ด้วยกันครับผมไม่มีที่ไหนแล้วอ้าวแล้วบ้านช่องลูกเมียล่ะ ชายชราเกือบจะพลั้งปากออกไปแต่จำคำของสิงขอนสั่งไว้จึงพลิกลิ้นไปได้อย่างหวุดหวิด เมียน่ะตายแล้วลูกคนโตก็ตายปีที่แล้วคนเล็กก็สบายไปแล้วอยู่เมืองไกลผมท่องป่าไปวันๆกะจะไปอยู่ก็รองหมวดที่ขุนยวมครับอ๋อเป็นเช่นนี้เอง เรือนคำกำลังจะพูดอะไรพอดีคนของเธอซึ่งอยู่แพหลังเข้ามากระซิบบอกอย่างนอบน้อม จึงพยักหน้ารับรู้คนของเธอถอยไปหลังจากนั้น ลุงดื่มไปพลางๆนะเรือนคำจะไปสั่งงานที่แพหลังเดี๋ยวเดียว เชิญตามสบายเถอะครับ เรือนร่างได้ส่วนสัตว์หน่วยนาดไปทันทีทันใดพอได้จังหวะเจ้าจอมกระล่อนพริ้วตามอย่างเงียบกริบมันตามในฐานะที่ปรึกษาตามที่มันบอกให้บุญอยู่ทราบ ครู่ต่อมามันต้องขึ้นฝั่งเพราะเห็นร่างของเจ้านางแวบๆมากับบริวารแต่ไม่รู้ว่าหายไปตรงไหน หายไปไหนวะเนี่ยไหวชะมัดไอ้เราว่าเดินกลางคืนไหวแล้วนะยังสู้เจ้านางไม่ได้ มันหันรีหันขวางอยู่ริมฝั่งนั่นเองห่างจากแพร่วมร้อยเมตรเข้าไปแล้วจากนั้นมันก็เดินไปข้างๆเพราะได้ยินเสียงคนแว่วๆไม่ไกลแล้วก็ต้องชะงักหลบเข้าพุ่มไม้ซ้ายมือแสงจันทร์สาดส่องต้องร่างคนนับสิบโดยนั่งกับพื้นดินกันหมดมีเพียงร่างนั้นที่ยืนเด่น ภาษาไทยใหญ่พรั่งพรูออกจากปากคนเหล่านั้นซึ่งมันพอฟังรู้เรื่องแต่มันไม่ค่อยจะสนใจหันไปตบยุงข้างหลังเสียงดังคนเหล่านั้นก็แตกฮือทันที ใครไม่ตอบยิง กูเองเว้ยมันรีบปรากฏกายทันทีเพราะรู้ว่าถ้าช้าไส้ทะลักแน่จับมันอย่า อีกเสียงมีอำนาจกว่าแม้จะมาเสียงผู้หญิง ทุกคนไปก่อนดอนมาที่นี่ทำไมจ๊ะ ผมตามเจ้านางมาครับค่ำมืดแบบนี้ผมเป็นห่วงงูเงี้ยวเขี้ยวขอแยะ ขอบใจจ้าเรากลับขึ้นแพกันเถอะ ออกเดินนำไปทันที เจ้าจอมกระล่อนพยายามที่จะเกี้ยวและพยายามจะฉุดให้เจ้านางคนสวยหยุดคุยด้วยมันต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อหล่อนบอกว่า รีบขึ้นแพเถอะบริเวณนี้มีผีป่องผีกองกอยเยอะแยะเมื่อกี้คนของเรือนคำมารายงานว่าคนงานที่ปางไม้ถูกผีกองกอยล้วงไส้ไปกินสามคนแล้ว งั้นรีบขึ้นแพเถอะครับมันเพ่นนำหน้าโดยอัตโนมัติถ้าเลี้ยวหลังมองคนข้างหลังสักนิดมันก็จะเสียวว่าไปถึงไขสันหลัง บนแพปรากฏว่าสิงขอนธิดานันบุญอยู่นั่งรออยู่ก่อนแล้วเจ้านางเรือนคำกับเจ้าดอนเข้าไปสมทบ ขอโทษค่ะไปสั่งงานนิดหน่อยเชิญเลยค่ะ บริวารที่ทำหน้าที่คนเสิร์ฟทำหน้าที่ชงเหล้าคราวนี้เจ้าจอมกะล่อนไม่อยู่วงนอกเช่นทุกครั้งมันเข้ามานั่งร่วมวงหน้าตาเฉยทั้งทั้งที่มาในนามขี้ข้า สิงขอนจ้องหน้าให้มันรู้สึกตัวมันก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เป็นขุนบริโภคกับแกล้มวอดอีกเช่นเคย สามทุ่มเศษวงอาหารกลางแพก็มีอันต้องเลิกเพราะได้เวลาพอสมควรทุกคนอิ่มหนำสำราญทุกอย่างถูกยกกลับแพหลังหมด นอน นายนอนก็ลุงอยู่หัวแพด้านนี้สวยส่างนุมองเดนอนที่เก่าตอนดึกๆใครลุกไปหนักไปเบาต้องย่องอย่าให้แพกระเทือนฉันไม่ชอบให้ใครกระเทือนเพราะถ้าตื่นและนอนไม่ค่อยจะหลับ ทิดานันจัดแจงสั่งการทันทีซึ่งไม่มีใครกล้าขัดขืนส่วนเจ้านางเรือนคำนั้นเข้าไปในเพิงพักท้ายแพแล้วข้างในมีแสงเทียนวอมแวมส่องลอดออกมา คนเข้านอนเหอะดึกแล้วหนาวยังไงชอบกล เขาจำต้องเดินตามหมวยร่างอวบอัดไปยังเพิงพักท้ายแพไม่มีบ่ายเบี่ยงใดๆเพราะรู้ว่านอนเนื้อติดกันก็ไม่มีทางทำอะไรกันได้ในเมื่อมีสิ่งหนึ่งคอยกันท่าอยู่อย่างเข้มงวด เป็นเช่นนั้นจริงๆธิดานั้นตั้งใจจะมีอะไรอะไรกับสิงขอนเพราะบรรยากาศยามดึกให้เหลือเกินท่ามกลางแสงจันทร์อารามและบนแพที่เงียบสงัดลมเย็นเยือกโชยช่ำ ทว่าหัวถึงหมอนกลับหลับพลอยทันทีไม่ผิดลูกน็อกด้วยหมัดเด็ดเข้าที่ปลายคาง สิงขอนถอนใจนิดนึงขยับออกมานอกเพิงพักล้มตัวลงนั่งพิงเสาเพิงเมื่อมองท้องน้ำสารวินยามต้องแสงจันทร์เป็นมันระยิบระยับเลื่อมดุจภาพในฝัน น้ำค้างเริ่มหยดแหมะแหมะ เขาไม่ใส่ใจใดๆเรื่องราวของบุญอยู่กลับลอยเข้ามาในอนุสติ ใครกันนะที่ตามล่าตามล้างลุงอยู่พวกมันมีจุดประสงค์อันใดทหารป่ากลุ่มไหนกันอยากรู้จริงๆหรือเกี่ยวกับหยกแก้วสังหรณ์ใจจริงๆเรื่องนี้ใครก็ได้ที่ต้องการบอกเรากรุณาปรากฏกายทีเถอะมืดแปดด้านไปหมดแล้ว